สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บอกกันอีกคือเก่า กับนายสร้างน้อยห้อยกระทกในช่องอีสานพลัดถิ่นหากินในเมืองหลวงครับพี่น้อง <laughs> ลูกอีสานบ้านเฮา <laughs> จะมาหากินกับ <laughs> ในเขตปริมณฑลแล้วพี่น้อง <laughs> พระนครศรีอยุธยาปทุมครับ วันนี้ถือโอกาสครับได้ลงมาดักหนูเพราะว่าเปลี่ยนกะ ช่วงเป็นเวลาบ่ายสองบ่ายสามครับตั้งใจสิมาใส่เบ็ดนะครับพอดีว่า ถือกลับมานำเพื่อเจอห้างหนูว่าสั่น <laughs> เลยดักลองเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ อ่า ดักหนูหน้าฝนครับ <laughs> ข้างหลังผมเนี่ยนะพี่น้อง อ่าครับ อ่ามันเป็นทุ่งนาเหี้ยธรรมดาครับแต่น้ำมันท่วมหมดแล้วล่ะ คิดว่ายางมันพันมันก็น่าสิมี หาไปหามาก็พอพอดีครับจ๊ะเอ๋พอดีครับพี่น้อง นี่ครับผม พอลองร้อย การกัดพอดีเลย มาก็เลย ปักกับทิมไว้ครับ มีทางมันออกมานำ สองทาง มันอยู่ จังไดสิคือบ่ อ่าคือสิบ่ได้รอนะครับพี่น้องขึ้นนี่เพราะว่าต้องไปเข้างานกะดึกครับ สองงานสองทุ่มครับไม่รู้สิทันหรือเปล่าเพราะท่านได้ลงเบ็ดเลยได้ใส่เบ็ดเลยครับ ไอ้หนูก็ ซีซ่าหาหลังกันพี่น้อง ไปครับนู่นแหละครับหมายงามๆเฮา อันนี้น้ำท่วมเบิดเลยพี่น้อง <laughs> บ่ต้องไปเบิ่ง <laughs> เหยียบลงไปนี่เบ้า เนี่ยพี่น้อง ร่องรอยครับ คิดว่านะ ว่านี่ ทิ้งร่องรอยไว้ เอาพี่น้องลองเบิ่งอีกสักหลังมั้ยครับ ครับผมพี่น้อง นี่แหละครับ ดักเลยดักตรงตรงนี้แหละ มันออกมานี่ ลองลองนี้ลองเบิ่งครับ <laughs> โล่งๆครับ <laughs> บ่คิดยังไร <laughs> ครับผมพี่น้อง <laughs> ใส่ กับเล็กกับแล้วครับ นี่ผมภาพมาใส่เบ็ดลองเบิ่งครับ อันนี้เอามาเทียบซื่อๆนะครับ ว่ามันสิคือบ่ ได้เบ็ดมาก็ประมาณยี่สิบหลังครับ <laughs> ยี่สิบหลัง ส่วนเหยื่อก็สิเป็นเหยื่อไส้เดือนครับ ครับผม เหยื่อไส้เดือนครับตัวนี้ ครับ ก็ ไปขุดเอาอยู่ <laughs> น้อง <laughs> หายากพี่น้อง <laughs> แถวกรุงเทพ <laughs> คิดฮอดอีสานบ้านเฮาเด้เนาะ บ่ได้หายากปานนี้ไปพี่น้องใส่ลงไปแล้วพี่น้อง จะ ตัวไปลอกเบิกสองสามหลังเนาะ แต่ว่า เห็นอีกหนึ่งพี่น้อง ข้างหนูครับ ให้มันกัด แล้วผมเข้าไปข้างในใน เดี๋ยว เดี๋ยวกลับนี่อันนู้นนี่สองสามอันเดี๋ยวสิมาลองใส่บ้างพี่น้อง คอยติดตามครับว่ามันสิโดนบ่ ครับผมพี่น้อง <laughs> เฮ้ยผมได้แล้วครับแต้มหนึ่ง <laughs> ปลาดุกครับ โอ้ยแบบมาติดเมื่อกี้นี่ สิฟ้าไปเฮ็ดงานครับ อืม โอ้หมานแล้วหมานแล้วสัน โอ้ นี่ครับ กล้องนี่ โอ้ ไปครับป้าปดเดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานบ่ทันบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่เนาะพี่น้องเลย มาขี่รถผ่านมาพอดี เอาหลังนี่เอาหลังนี่ โอ้ย ไปยังนี่ไปยัง เฮ้ยเฮ้ย ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก อืม อืมน้อง ไปเยอะตรงละ อืม โอ้งามครับงาม เฮ้ยเฮ้ยน้อง หลังนี้มีรุ่นครับหลังนี้มีรุ่น หลังนี้กระดึงหลังนี้กระดึง ปลายังโอ้ยปลาหมอ เข็งปลาเข็ง เข็งไง อืดโถ อ๋อแม่ดำคือลือน้อง โอ้ ใหญ่ใหญ่ครับคุณ ครับผม สวัสดีพี่น้อง <laughs> สวัสดีช่วงเช้าๆครับโอ้พอเช้าแล้ว <laughs> สายแล้ว <laughs> พูนครับเบิ่งตะเวน โดแล้วเพิ่งเลิกงานครับ <laughs> มานี่นี่พี่น้อง นี่ก็ที่ใส่กับ อ่าดักไว้ก็เดี๋ยวเช้านี้เฮามาเลาะกันนะครับ ว่ามันสีทรงคือบ่ <laughs> ไปพี่น้องบ่ให้เสียเวลาครับเลาะเลยดีกว่า ไปครับ หกเนี่ยเด้อพี่น้องเลย เมื่อวานนี่ ตรงนี้แหละครับผมเห็นงูเห่า งูเห่ามันเลื้อยอย่างนี้ครับ ผมเอาบ่ทัน เมื่อวานนี่ แต่เป็นงูสิงผมคุบแล้ว <laughs> งูเห่า แนมหาใหม่อยู่แต่บ่พอไงครับ เสียดายอยู่ตัวบักใหญ่เมื่อวานนี่ครับ เฮ้ยพี่น้อง โอ้ย ปาดโถ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง อู้ยบักใหญ่เลยครับ ปาดโถเฮ้ยมัวแต่ฝอยเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่โอ้ผมดักบ่มีทางเลยครับพี่น้องหาทางบ่พอเลยครับนี่ผมว่างโลนๆเลย ตรงนี้นี่บ่ถึงดินเลยนี่ผมว่างเทิงนะครับอันนี้ดักหนูหน้าฝนนะ โหผมเนี่ยผมว่างไว้เทิงเลยครับ บ่สนโลกเลย เอ๊ะบ่นึกว่าฝันพี่น้อง สุดยอดครับตัวนี้ โอ้ยพี่น้องหลังนี้ลั่นฟ้าววะ อื้อหือ ผมมาลั่นฟ้าวสองหลังเลยเด้ครับนี่ยามมาสามสี่หลัง โอ้เสียดายเสียดาย หามนี่ โอ้พี่น้องผ่านมาเมื่อกี้นี่ หลังนึงหาบ่พอครับ บ่รู้ไปไสคือกัน เดี๋ยวกลับวนมาหาใหม่ครับเดี๋ยวเลาะหลังอื่นกัน เฮ้ย เฮ้ยพี่น้อง <laughs> เกือบบ่เห็นติดครับติดติดครับหลังนี่อืม นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไง อืมหนูหน้าฝนพี่น้องเดี๋ยวเขาปิดชีพนะครับ <laughs> อายอยู่ใส่ระบาดนี่ อ่ามันนี่ โอ้ยเมียเอ็ดเลียดอยู่พี่น้องบาดนี้นี่ <laughs> ไปกับบ่เปลี่ยน เบิ่งเอาพี่น้อง เอ้ยครับสุดยอด <laughs> หนูหนาฝน <laughs> โอเคครับ <laughs> ขอเก็บอนุญาตเก็บแป๊บนึง อ่า ลงเนาะ เอา หลังนี่ไปใส่วะ เอ้หลังนี่เด้พี่น้องที่ตอนแรกที่ผมรีวิวให้เบิ่งครับ ว่ามีทาง เสือก อ๋อเฝ้าพี่น้อง อ่ามึงเอ้ยเฝ้าสามหลังแล้วครับ อืมเนาะลองเบิ่งครับปูนหลังนู่น ว่าลงไปใจกลางปูนมันลงไปบ่ได้แล้วครับ <laughs> น้ำ <laughs> ฝนตกอย่างเมื่อคืนเดี๋ยวฝนก็ตกพร้อมครับเรื่องของเรื่องก็ได้ เออฮะพี่น้องลุยต่อไปครับ เออ แดดก็แห้งขึ้นแห้งนั่นเด้อพี่น้องเอ้ย อู้ย ป๊าด นอนแข็งแมงอยู่นี่เลยวะเงียบทุหุ่นเด้ผมดักไว้หุ่นเด้ <laughs> ออกมาอยู่พี่เว้ย <laughs> ป๊าดโถเอ้าพี่น้องโอ้ถือว่าหมันครับตัวนี้ป๊าดมีแต่แมวใหญ่ทั้งนั้นเลยวะ สุดยอดไหนวะ โอ้โหพี่น้องลั่นบ่ติดวะ โอ้ยลั่นเฝ้าอีกแล้ว โอ้ได้แต่ขนพี่น้องเลยหุ่น โอ้ ฮะพี่น้อง ชะตามันบ่ถึงขาด ผมพี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ ผมให้ไหลสุดๆได้หลังนี่เอา กลับหายวะ เอ๊ะ เบื้องเดี๋ยว พี่น้องหูมันครับ หูมันออกมานี่แต่ว่าผมว่างกลับไปนี่นะ โอ้ยพี่ โอ้ยเฝ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่หยังวะ อืม สี่ห้าหลังเหรอ หลังนี้พี่น้อง อยู่ตรงอ๋อนี่ไงเชือก เอาอยู่นี่เองพี่น้อง โอ้ยหนูลูกขาวครับ เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตปิดชีพนะ <laughs> มาตายครับ พี่น้องหลังสุดท้ายแล้วครับสำหรับไม้นี้โอ้ เสียงยังไม่มีแรงพี่น้องนี่นะกี่นี่ โอ้ยพี่น้อง เรียบร้อยครับ แมวแมว เงียบที่นี่ มึงมาอยู่พี่เนาะ พี่น้องมึงเอาหุ่น แต่ละตัว โอ้โหเหรียญนี่บักขำมีแต่บักขำทั้งนั้นเลยครับ ป๊อดทุ พี่น้อง สุดท้ายกับมันอยู่ สุดท้ายก็ได้มันนี่ ครับผมพี่น้อง <laughs> มาถึงแล้วครับ หมายที่สองครับหมายที่เฮาปักเบ็ดกันที่นี่ <laughs> ครับผมครับสังนวนไม่ได้ใส่นะให้หน้าหรอกครับก็ใส่อยู่นี่ครับคล้อง คล้องขึ้นไปนี่แหละครับ คล้องนี่เนาะพี่น้อง ครับผม เหมือนกับพี่น้องว่า มันสิมานคือกันกับดักหนูไม้นุ่นบ่ <laughs> อันใดสิได้กว่ากัน ครับผมพี่น้องนี่ละวิธีการหาอยู่หากินของสร้างหน่อยครับ <laughs> โอ้ยสายแล้วพี่น้องเก้าโมงกว่าแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ ครับผมพี่น้อง ก็เลาะมาได้ สามสี่หลังแล้วครับบุปผเลยอยู่ห้อง นี่ก็ มาลองเบิ่งอยู่เป็นเหมืองครับ เหมืองทุ่งนาครับ พี่น้องเห็นบ่เนาะกล้องผมเนี่ยครับเพราะว่าโดนแสงแดดครับผม คือสร้างหน่อยก็พยายามคือเขาบ่ได้เอาจริงเอาจังนะครับ คือเขาลองเสิร์ฟๆเบิ่งว่าอ่ามันหม่องใดมันสิมี ถ้าเขารู้แล้วเขาก็สิจัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้อง ครับผมไปพี่น้องสองหลังครับนี่เหมืองลองเบิ่งว่าถือกี่โตบ่ เออคือมันคือ สองหลังพี่น้องเลยอยู่เหมือง เงียบมิดซีรีทั้งสองหลังเลย เอ้ยเฮียก็บ่หล่อนอีกต่างหากอืม แสดงว่า ในหน้าเขาบ่มีแล้วพี่น้อง ฉะนั้นต้องเปลี่ยนคลองอย่างเดียวครับ ไปครับพี่น้องมาเลาะเบ็ดเฮาต่อบัดนี้ คือนะพี่น้องหลังนี้โอ้ยห้องยาก ก็บ่ได้คาดหวังเลยมากมายพี่น้องเพราะว่าผมใส่แบบเป็นการอ่านหมายซื่อครับ ว่ามันสิมีโตบ่ คันมีบ่มีคันมันติดบ่ติดอะไรเฮาก็สิได้ รู้เฮาสิได้จัดหนักจัดเต็มหรือสิถอยทับครับพี่น้อง ไปครับงั้นก็ไป โอ้ถึงเมียใส่เดือนมันก็ต้อง ต้องลองขึ้นน่ะพี่น้อง ว่ามันหล่อนง่ายครับบ่คือเหยื่อเขียด แต่คือว่าล่ะสักหน่อยก็ต้องไปเฮ็ดงานนะครับหรือจำเป็น นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องหลังนี้ คือเป็นจังซี่ โอ้ ก็ยังดึงคักแน่แท้วะ เอ้ยคือบ่เนาะ โอ้ปลาดุกพี่น้อง ตายขอละ โอ้ปลาคอใหญ่มันปลาดุกครับ อือหือ เอาโถ น้องโอ้ยว่ามันสิบ่มีแต้มเศร้านี่ มีอยู่มีอยู่ เออ อือหือ ตายคอรอ <laughs> โอ้ สุดยอดใหญ่เลยครับ เอ้า มีแต้มแล้วครับเศร้านี่เฮ้ยโอเคอุ่นใจแล้ว โอ้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผมย่างไปย่างมาผมตกใจไหม ป๊าดพี่น้องนี่เบิ่งนึง ปื๊ดโถ เบิ่ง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 มือผมพี่น้อง ผมตกใจเลยเนี่ย แม่มันสองฝ่ามือเนี่ย สองดอกพี่น้อง บักคักเลย ป๊าดโถ อือ อือพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บนึงครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ้ย บักใหญ่ครับสองดอกบักใหญ่ โอ้หมอนึงเลยดิ ปัดโทปัดโท โอ้ขึ้นยังไงน้ำน้ำสีวะ ไอ้พี่น้อง ปลาก็ได้หนูก็ได้เห็ดก็ยังได้อีกเว้ยมันสุดยอดความหมานแล้วนี่ โอ้แกงเลยครับนี่แกงเลยนี่ สุดยอดสุดยอดครับ เฮ้ยเบ็ดมีชีวิตกลับไหนเนาะโอ้พี่น้องลันเฝ้าวะโอ้ยหามเอ้ยอืมมันบ่ถึงขาดพี่น้องเออเอ้าพี่น้องอิหยังกลับคือขึ้นมาอยู่จังซี่โอ้ยแสดงว่าพวกมาเลาะให้ละมั้งเนี่ยทางผ่านพร้อมแล้วครับตรงนี้โอ้ยมาแล้วเชียวนี่โอ้พี่น้องเลยคนทางสุดยอดผมคิดไว้แล้วสร้างมันพี่น้องหัวลักษณะนี้มันหนูก็ขึ้นมาได้ดอกโอ้ยเด้อเบ็ดครับเบ็ดกระบอกพี่น้องหลังสุดท้ายครับนี่อืมสุดท้ายแล้วบ่มีหยังแล้วเบ็ดกระเบิดแล้วครับได้ปลาคอตัวเดียวแล้วโอ้ยนิดอิ่มชิมพี่น้องเลยอืมอืมอ่ะพี่น้องลองไปอัปเดตสกอร์กันครับที่ได้ซ้ำนี่แหละมึงส่งคือครับผมพี่น้อง <laughs> อัปเดตผลงานกันครับมื้อนี้เฮ้ยทั้งหมดทั้งมวลเลยครับปลากระเบ็ดสิบแปดหลังครับนำเวลาสิบแปดหลังสิบแปดหลังก็ได้ปลาคออีกสองตัวปลาดุกสองตัวแล้วก็ปลาเข็งตัวหนึ่งครับนี่แหละครับผลงานถือว่า <laughs> พอได้แกงครับ <laughs> แล้วก็ได้แมวมาสี่ตัวครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้สุดยอดสี่ตัวห้าตัวกับลูกมัน <laughs> หนูรุ่นครับนี่อ่ะ <laughs> อันนี้เยอะนับเถอะครับอันนี้ <laughs> โอ้แต่บักใหญ่ได้แล้วพี่น้องอุ่นหำอูบลูดเลยครับผมที่ที่เด็ดกันนะเนาะพี่น้องโอ้ยครับบ่อยากพากบ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยใหญ่คักใหญ่เนี่ยพูดอะสองดอกบักใหญ่พี่น้องได้แกงหนึงพอดีไปพี่น้องมื้อนี้ก็ยังมีความหมานอยู่ครับ <laughs> ก็ถือว่าบ่ฟ้าวเป็นการทดลองหมายนะครับทีนี้เราก็สิได้รู้แล้วว่าเราสิมาลงหยังบัดทีนี้อ่าลงหยังหมายเราต้องลงหมายจังไดครับพี่น้องมื้อนี้เป็นการถือว่าถือเป็นการเซิร์ฟๆเนาะครับผมไปครับพี่น้องที่นี่สร้างหน่อยสิได้ลากกลับบ้านแล้วครับมาบ่ไหวคือกัน <laughs> โอกาสหน้าครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหมครับหนูหน้าฝน <laughs> เฮ็ดเผิงหน้าฝน <laughs> ป่านี่หน้าฝนเป็นเรื่องปกติของมันนี่แล้วพี่น้องต้องว่ากัน <laughs> ไปครับอ่าคันมักจังไดกะคลิปนี้จังไดกะอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อแจ้งไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ว่าสิมีคลิปหน้าๆเดี๋ยวสร้างหน่อยสิพาไปดักหนูโคกอยู่ครับหน้าฝนนี่แหละดักมันหน้าฝนนี่แหละเบิ่งว่าสิมานบ่ <coughs> อ่ะ ไปครับพี่น้อง สิได้อำลาพาจะ สิได้อำลาพาจากแล้วครับ ทุ่งนาสวยๆเขตพระนครศรีอยุธยาครับ ติดชายแดนเขตกับปทุมธานีครับผม ทางเฮ็ดงานอยู่นี่แหละครับผม ก็ลูกอีสานหากินเนาะพี่น้องเนาะ หน้าทุ่งนี้ก็แจ้งเจ้าของเพิ่นไว้แล้วล่ะครับ เจ้าของเพิ่นก็ว่าโอ้ยลงลงรถแล้วแต่ไผสิหมานไผดอกเราว่า อยากดักหนูก็ดักไปเลยเราว่าหนูหลายเราก็สี่จุดมาให้เบิ่งครับ โอ้ยเสียดายพี่น้องมื้อนี้ เฝ้าหกหลังบ่ลั่นอยู่หลังหนึ่งคาบไปคาบดึงออกไป สรุปที่มันเฝ้านี่อยู่เจ็ดหลังแปดหลังเปิดผมนี่จนยอมครับได้มาส่ำนี้แหละครับ <laughs> โอ้ต้องไปเฮ็ดกับใหม่ครับเพราะว่ากับผมมันเก่าแล้วครับก็ต้องยอมรับนะครับมันขึ้นสนิม ว่าช่วงนั้นมันดักช่วง ติดฝนพร้อมมันก็เลยกินสนิม มันเลยเฮ็ดให้มันแข็งครับ ถ้ากับแข็งมันสิเป็นจั่งซี้แหละครับกับมันบ่อ่อน หนูมันกัดกระชากแล้วมันบ่ยอมลั่นเพราะมันกระชากแล่นแล้วมัน มาลั่นทีหลังแล้วมันฟาดตับมันบ่เข้าจังครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องกลับบ้านแล้วครับสายแล้วครับสวัสดีครับ